มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อวดภาพชีวิตสุดเรียบง่าย ชาคริต จากหนุ่มคาสโนวาสู่เจ้าของสวนผลไม้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่อบอุ่นแถมชีวิตยังสมบูรณ์แบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของคุณพ่อชาคริตกับภรรยาสาวคนสวย แอนภัทธิรา และแน่นอนว่าหลายๆคนคงจะทราบกันดีว่าครอบครัวของชาคริตนั้นทำธุรกิจสวนผลไม้ ซึ่งตอนนี้ก็ดูจะรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยค่ะ ล่าสุดนะคะในอินสตาแกรมของพ่อชาคริตนะคะ ได้โพสต์ภาพคู่กับแม่แอน โดยในภาพจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นนั่งชิลๆอยู่บนก้อนหิน แถมวิวข้างหลังยังเป็นธรรมชาติค่ะ โดยภาพนี้พ่อชาคริตระบุแคปชั่นว่า มนรักลูกทุ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด รูปที่ หนึ่งถึงสี่ ชอบรูปไหนกันครับ ต้องบอกเลยว่ามองผ่านเนี่ยนึกว่าทั้งคู่กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ